ราศีที่ในช่วงนี้กราฟชีวิตพุ่ง งานรุ่งโรจน์ได้แก่ ชาวราศีพฤษภในเดือนพฤษภาคมเนี่ยดาวหลายดวงโคจรเข้ามาชุมนุมอยู่ในราศีพฤษภนับตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคม ดาวอาทิตย์ยกทัพพฤษภเจออาทิตย์ พอวันที่ 21 พฤษภาคม ดาวศุกร์ยกชุบเข้ามาพฤษภเป็นเกษตราธิบดี วันที่ 25 พฤษภาคม ดาวพุธยกมาชุบนะราศีพฤษภได้ร่วมคู่ธาตุกับดาวศุกร์เห็นไหมครับ ดาวจะชุมนุมอยู่ในราศีพฤษภถึง 5 ดวงในช่วงตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นกราฟชีวิตของชาวราศีพฤษภเลยพุ่งงานรุ่งโรจน์ชีวิตรุ่งเรือง ดาวอังคาร ดาวพฤหัสบดี ดาวมฤตยูจรกุมชะตา คุณขยันอะไรคุณก็รวยเพราะอะไรอังคารเป็นราชาโชค ตามโครงกรที่ได้กล่าวไว้ว่า ราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์สมบัติดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเองเนี่ยโดดเด่น แล้วประการต่อมาดาวพุธดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ โยกหน้าดวงชะตาส่องแสงสว่างไปข้างหน้าเหมือนสปอตไลท์แห่งความรุ่งโรจน์และความสำเร็จ มันมีแต่หนทางแห่งเงินทองและความสำเร็จ ลุกขึ้นมาทำด้วยความหวังกำลังใจที่ดี ขอให้คำพยากรณ์ ผ่านศึก12ราศีข้อนี้ชาวราศีพฤษภฟื้นจากการป่วยใจ ดูแลสุขภาพกายสุขภาพจิต ลงมือกระทำจะน้อมนำไปสู่ความสำเร็จทุกประการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ กราฟชีวิตพุ่ง งานรุ่งโรจน์ได้แก่ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ